เดิมก็ได้ เพื่อจิตมันจะได้จับตรงนั้น เราเริ่มเลยครับ วันนี้ยาวหน่อยนะ สิบนาทีให้นิ่งให้ได้ ให้ผ่อนคลาย เรียกพลังสมองลูกๆกลับมา ใช้มันเยอะ ฟุ้งซ่านไปเยอะ คนไหนถ้าจิตยังไม่นิ่งให้ท่องคาถาว่า อยากเป็นในร้อยเหล่าไหน ตำรวจก็ตำรวจท่องในใจลึกๆไปเรื่อยๆให้จิตมันอยู่ตรงในร้อยตำรวจให้ลงไปถึงส่วนลึกของสมอง อยากเป็นอะไรให้นึกเอา พูดในใจไปเรื่อยๆ ผ่อนคลายมันได้เหมือน นั่งแล้วเราต้องมีพลังนะ นี่คือการผ่อนคลายสมองเรียกพลังสมองกลับมา การออกกำลังกายนั่นคือทำให้ร่างกายแข็งแรง การทำสมาธิคือทำให้สมอง ทำให้ จิตมันแข็งแรง ครับ ตอนนี้พวกเราสวดมนต์ไหว้พระให้คุณพระคุณพ่อคุณแม่คุ้มครอง ครูบาอาจารย์ที่เราที่สั่งสอนมานะบุญคุณแต่ละวันแต่ละวันเราต้องสำนึกและก็คิดถึงบุญคุณทุกๆสิ่งทุกอย่าง จึงจะเจริญ เป็นศิษย์ก็ต้องมีครู เป็นลูกก็ต้องมีคุณพ่อคุณแม่ มันถึงจะมีที่จิตใจยึดเหนี่ยว แล้วเราจะเจริญก้าวหน้า อย่าละทิ้งสิ่งพวกนี้นะครับ แล้วก็ไหว้พระก็เป็นสรณะเป็นที่พึ่งทางใจของพวกเราอย่างหนึ่ง เพราะเราเป็นศาสนาพุทธ หัวหน้า ใครรองหัวหน้า มานำสวดมนต์
สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ไหนอ่านบนกระดานพร้อมๆกัน
พ่อแม่ต้องการเห็นความสำเร็จของลูกๆ จงตั้งใจให้แน่วแน่ ถึงเป้าหมาย ฝันให้เป็นจริง
เอาวันนี้มีการบ้าน